ในตอนเช้าในระหว่างที่ซูมิกะกำลังล้างถ้วยชามอยู่ในครัวยูเอโกะน้องสาวก็ได้เดินเข้ามาหาเธอก่อนที่ซูมิกะจะบอกให้ยูเอโกะจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นเพราะว่ายูเอโกะเธอนั้นก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ก่อนที่ยูเอโกะจะขอตัวออกไปทำงานเช้าวันถัดมาซูมิกะก็ได้ออกมาส่งยูเอโกะอยู่ที่หน้าบ้าน ก่อนที่ยูเอโกะเธอจะเรียกเทนชิโร่สามีแล้วก็ได้เดินออกไปส่วนเคนชิโร่ก็ได้รีบวิ่งออกมาด้วยความเร่งรีบถัดมาซูมิกะก็พบว่าเทนชิโร่ได้ลืมเอกสารไว้ที่บ้านก่อนที่ซูมิกะจะรีบโทรไปตามส่วนเคนชิโร่ก็รีบกลับมาเอาเอกสารที่ลืมไว้กับซูมิกะจนเวลาก็ได้ผ่านเลยไป ในระหว่างที่กำลังพากันนั่งทานมื้อค่ำซูมิโกะก็ได้บอกกับยูเอโกะและเคนชิโร่ให้รีบกินข้าวก่อนที่ซูมิโกะจะลุกไปทำน้ำซุปอยู่ในครัวจู่ๆยูเอโกะเธอก็ได้พูดเสียงดังใส่เคนชิโร่สามีพอหลังจากนั้นซูมิโกะก็ได้นำน้ำซุปมาให้คนละถ้วยพร้อมกับถามทั้งสองคนว่ามีเรื่องอะไรกัน ก่อนที่เธอนั้นจะหันไปมองหน้ากันกับเคนชิโร่น้องเขยเช้าวันถัดมาในระหว่างที่ซูมิโกะนั่งอ่านหนังสืออยู่ยูเอโกะน้องสาวก็ได้มาชวนเธอออกไปช้อปปิ้งด้วยกันส่วนซูมิโกะนั้นเธอก็ได้บอกปฏิเสธยูเอโกะน้องสาวของเธอถัดมาในตอนเย็นเคนชิโร่ก็ได้มาช่วยซูมิโกะเตรียมมื้อค่ำอยู่ในครัว